ผ้าหกจ้างที่เขาซื้อไปนั้นราคาสี่สิบเอ็ดหยวนแปด เหมา ยังไม่จบแค่นั้นเจียงเสี่ยวไปยังตรงไปที่เคาน์เตอร์เครื่องดื่มต่อ พรุ่งนี้ที่บ้านพ่อกับแม่จะเรียกคนมาช่วยงานไม่ต้องซื้อเหล้ายี่ห้อดีเกินไปซื้อเหล้าข้าวโพดสักห้าขวดก็พอแล้ว ดังนั้นเขาต้องซื้อเหล้าดีๆกลับไปให้พ่อและพี่น้องของเขาได้ดื่ม เหล้าเหมาไถในตอนนี้ก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่ขวดละสองหยวนเท่านั้น สหายเอาเหล้าข้าวโพดห้าขวด และเหมาไถอีกห้าขวด ถ้าไม่ใช่เพราะกลัวจะเอากลับไปไม่หมดล่ะก็เขาก็อยากจะซื้อเหมาไถทั้งหมดที่มีในห้างตอนนี้กลับไปจริง ฮ่าฮ่า ทำไมในยุคนี้เหมาไถถึงราคาถูกอย่างนี้ถ้าไม่ซื้อกลับไปก็คงโง่มาก เขาเองก็คิดที่จะซื้อกลับไปให้หมดและค่อยๆดื่มต่อให้ดื่มไม่หมดก็เก็บไว้ดื่มต่อไปยิ่งนานก็ยิ่งมีรสชาติที่ดีช่วยประหยัดเพราะหลังจากนี้ราคาของเหมาไถจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหากว่าซื้อไปเก็บไว้ตอนนี้คงคุ้มค่าและประหยัดเงินกว่าอย่างแน่นอน ยิ่งทิ้งไว้นานเท่าไหร่ในอนาคตมันก็ยิ่งมีราคาแพงและประมูลได้ราคาเท่านั้นและยังเป็นที่ต้องการมากกว่าเหมาไถใหม่อีกไม่ใช่หรือ เจียงเสี่ยวไปตัดสินใจได้แบบนั้นก็วางแผนไว้ว่าหากมีโอกาสเขาจะมาซื้อเหมาไถทั้งหมดที่มีในห้างกลับไป ครั้งนี้เขามีตั๋วเหล้าเหล้าข้าวโพดจึงเหลือเพียงขวดละสี่เฟินห้าหลีแต่เหล้าเหมาไถยังคงมีราคาสองหยวนแต่หากไม่มีตั๋วจะมีราคาสองหยวนสองเฟินต่อขวด ดังนั้นเขาจึงจะค่าเหล้าไปในราคาสิบสี่หยวนห้าเฟินด้วยกัน มือทั้งสองมือเต็มไปด้วยสิ่งของเขาจึงไม่สามารถจูงมือเจ้าตัวเล็กทั้งสองคนได้จึงทำได้เพียงเดินตามหลังพวกเขา เมื่อกลับมาที่ร้านน้ำชาหลินเจียอินหวังผิงและเฟิงเยี่ยนหงต่างก็ตกตะลึงเมื่อเห็นเจียงเสี่ยวไปกลับมาพร้อมข้าวของมากมายพรุงพรัง เขาต้องเสียเงินไปเท่าไหร่กับของพวกนี้ หม่าม่าอาเจียงซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ผมด้วย หม่าม่าป่าป๊าซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้หนูด้วยค่ะ เจ้าตัวน้อยทั้งสองเอาเสื้อผ้าและรองเท้าที่ซื้อมาใหม่ไปอวดแม่ของพวกเขา เมื่อได้ยินว่าเจียงเสี่ยวไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้หวังกังด้วยเฟิงเยี่ยนหงก็ทั้งดีใจและเกรงใจเธอพูดว่าฉันเกรงใจต่อไปนายไม่ต้องซื้ออะไรให้เสี่ยวกังแล้วนะ เจียงเสี่ยวไปกล่าวเสี่ยวกังก็เป็นหลานชายของผมเหมือนกัน ผมต้องซื้อให้เขาอยู่แล้ว งั้นก็ขอบคุณมากๆเสี่ยวไปเฟิงเยี่ยนหงกล่าว เจียงเสี่ยวไปโบกมือแล้วพูดว่านี่ก็เย็นมากแล้ว ผมว่าจะกลับบ้านก่อน แล้วพวกคุณจะปิดร้านกันกี่โมง เฟิงเหยียนหงกล่าวว่าทำไมไม่นอนที่นี่มันฝรั่งที่เหลือก็ยังไม่ได้ขนเข้ามาในเมืองนายกลับไปนอนที่บ้านแล้วมันจะมีที่ว่างหรือ เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าพอดีพรุ่งนี้ที่บ้านพ่อกับแม่จะเรียกคนมาช่วยงาน ผมรับปากพวกท่านว่าจะซื้อเหล้าและหมูกลับไปให้ยังไงวันนี้ผมก็ต้องกลับไปก่อน เฟิงเยี่ยนหงพยักหน้าด้วยความเข้าใจหากว่าเป็นแบบนี้เธอก็ไม่กล้าที่จะเซาซีให้พวกเขาอยู่ต่อ ถ้างั้นพวกนายก็รีบกลับเถอะ มันเย็นมากแล้ว ส่วนเรื่องร้านไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจะขายที่เหลือและเก็บร้านให้ เฟิงเยี่ยนหงกล่าว เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าจากนี้ผมคิดว่าตั้งแต่ตอนเย็นเป็นต้นไปจะให้พวกพี่ขายให้ และเราจะแบ่งเงินกัน ห้าสิบถึงห้าสิบ เฝิงเยี่ยนหงและหวังผิงต่างก็ตกตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดนี้ หากว่าแบ่งเงินกัน ห้าสิบต่อห้าสิบจริงๆอย่างนั้นมันก็ได้เงินเยอะเลยสิ ไม่ไม่ไม่ต้องมาแบ่งเงินให้เราหรอกเราช่วยนายขายมันได้ ทั้งหวังผิงและเฝิงเยี่ยนหงกล่าว สุภาพบุรุษนั้นช่วยเหลือใครแล้วต้องไม่หวังผลตอบแทน เพราะการขายผัดมันฝรั่งของเจียงเสี่ยวไป จึงทำให้ร้านน้ำชาของพวกเขามีรายได้เพิ่มขึ้นเท่าตัวซึ่งพวกเขาก็พอใจกับมันมาก ดังนั้นจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเงินจากธุรกิจของเจียงเสี่ยวไปอีก ไว้พรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันก็ได้ครับ มันเย็นแล้วผมต้องรีบกลับก่อนพรุ่งนี้ยังมีเวลาคุยกันอีกเยอะเจียงเสี่ยวไปครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้นมา ทั้งเฝิงเยี่ยนหงและหวังผิงต่างก็พยักหน้า เจียงเสี่ยวไปยังคงขี่จักรยานของหวังผิงกลับไปที่เจียงวานโดยมีเจียงซานนั่งอยู่ข้างหน้าและหลินเจียอินนั่งซ้อนท้ายอยู่ด้านหลัง ส่วนของที่ซื้อมาก็เอาใส่ไว้ในตะกร้าด้านหน้าและให้หลินเจียอินถือที่เหลือ เมียจ๋าวันนี้คุณทำงานหนักมากเป็นยังไงบ้าง ระหว่างทางเจียงเสี่ยวไปหันกลับมาและถามหลินเจียอิน เจียงเสี่ยวไปซื้อของมาหลายอย่างแค่เหล้าอย่างเดียวก็สิบขวดแล้วเขาซื้อหมูอีกสิบสองชิ้นและเสื้อผ้าถุงใหญ่ ซึ่งมันค่อนข้างหนัก ของที่หลินเจียอินถือก็ค่อนข้างหนักทั้งนั้นโชคดีที่เธอเป็นหญิงสาวชนบทของพวกนี้จึงไม่ได้หนักเกินไปสำหรับเธอ เมื่อได้ยินเจียงเสี่ยวไปถามแบบนี้หลินเจียอินก็รู้สึกชื่นใจเขากำลังเป็นห่วงฉันจริงๆใช่ไหม แต่เมื่อเธอนึกถึงจำนวนเงินที่เจียงเสี่ยวไปนำไปใช้จ่ายในวันนี้เธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกโกรธจึงบิดไปที่เอวของเจียงเสี่ยวไปอย่างรุนแรง เฮ้เมียจ๋ามันอันตรายผมกำลังปั่นจักรยานอยู่ เจียงเสี่ยวไปรู้สึกเจ็บเอวจากการถูกบิดอย่างรุนแรงแต่เขาก็มีความสุขและได้แต่ตะโกนออกมาตลอดทาง อะไรของคุณคุณขี่จักรยานเป็นไหม หลินเจียอินกล่าวด้วยความโกรธ เจียงเสี่ยวไปต้องการจะบอกว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่จักรยานแต่สิ่งสำคัญคือเขาเป็นคนขี่และมันก็อันตรายมาก แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่กล้าพูดมันออกมาในตอนนี้ เธอยิ้มอย่างเขินอายและพูดว่านี่ถือเป็นการฝึกฝนทักษะไม่ช้าก็เร็วคุณก็จะขี่มันคล่องเอง